เริ่ม เริ่ม
ฟอสซิลชิ้นนี้ก็เป็นกะโหลกของสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่ามิกโซซอรัส มิกโซซอรัสที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอาศัยในทะเลในยุคไตรแอสซิกประมาณ 250 ล้านปีมาแล้ว เป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับอิกทิโอซอรัส แต่มีขนาดเล็กกว่ามาก ขนาดใหญ่สุดที่เจอจากโครงกระดูกว่าจากโครงกระดูกเนี่ยตั้งแต่หัวจนถึงหางจะไม่เกิน 2 เมตร แล้วก็เป็นสัตว์ทะเลเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีหางค่อนข้างยาว แล้วก็มีครีบสั้นๆ มิกโซซอรัสเนี่ยจะมีลักษณะผสมกันระหว่างอิกทิโอซอรัสที่มีรูปร่างคล้ายกับปลาไหล กับอิกทิโอซอรัสที่มีรูปร่างคล้ายโลมา ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อว่ามิกโซซอรัส คือการผสมกันระหว่างสัตว์เลื้อยคลานสองชนิดที่กล่าวมาข้างต้น